นะครับถนนนี้อีกหน่อยก็จะสวยงาม ตอนนี้เรากำลัง เราปลูก ข้าวโพดครับบนเส้นนี้สุดทั้งเส้นเลยครับนี่ยาวนู่น ตอนนี้ยังเล็กอยู่ ตอนนี้ เรามา พรวนดินให้เขาครับก็จะได้งามๆ นี่ครับ สุดนู่นลูกหูลูกตาครับ
หักบ่าวบ้องอีสานตายน้องนี่หักบ่าวบ้องอีสานตายหักบ่าวบ้องอีสานตายน้องนี่หักบ่าวบ้องอีสานตายน้องหักหักจนเบิดใจ น้องหักหักจนเบิดใจเสียจังได้จักสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนหักแท้เห็นว่าเอากับแม่ป้องคนชายแดนตัวน้องนี่คนหักแท้เห็นว่าเอากับแม่ป้องคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟน
ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ นะครับถนนนี้อีกหน่อยก็จะสวยงาม ตอนนี้เรากำลัง คุยดิน โอ้โหนี่มาออกกล้องโดยเฉพาะเลยเนาะ เนี่ยครับ เราปลูก ข้าวโพดครับบนเส้นนี้สุดทั้งเส้นเลยครับนี่ยาวนู่น ตอนนี้ยังเล็กอยู่ ตอนนี้ เรามา พรวนดินให้เขาครับก็จะได้งามๆนี่ครับ สุดนู่นลูกหูลูกตาครับ จากนู่นเลยครับ เลยนู่นไปอีก ยาวมานี่ครับ ยาว มานี่ สุดนู่นแหละครับขอบสระเราบนสระเราก็กำลังทำการ เตรียมจะลงหลายอย่างอยู่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เราพรวนให้ปุ๋ยข้าวโพดยังไม่เสร็จเลย นะครับ มันต้องมีอะไรบำรุงด้วยครับ ทำเฉยๆมันไม่ work ครับ เพิ่งได้ครึ่งทางครับ นี่ครับ โอ้เลยครึ่งทางแล้วนี่เนาะจะสุดแล้วจะสุดแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่หลุมนะครับ เดี๋ยวพรวนใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ปั่นจักรยานนับ เพราะตอนลงเขาลงอย่างเดียว ไม่รู้ว่ากี่หลุม อุ้ยกิ้งกือดำมืดเลยครับเดี๋ยวผมนับขาให้ดูว่ามันกี่ขาครับ โอ้ยนับไม่ไหวหรอก <laughs> เนี่ยครับ ให้ดูที่วันนี้ เรามาพรวนดินใส่ปุ๋ยคอกตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ คนใส่ปุ๋ยคอกไม่ทันแต่ที่เห็นนี่ ช่วงนี้เป็นถั่ว เราไม่นับครับ เนี่ยครับ ตรงมุมแยกนี้เป็นถั่ว หมดเลย เราไม่นับ นี่ครับแยกนี้ไปนู่น ลงถั่วครับ แต่จากตรงนี้ไปยาวนู่นจนสุดเป็นข้าวโพดเดี๋ยวผมจะนับ ว่ากี่หลุมครับต้นในนับไม่ไหวครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36อันนี้ไม่ขึ้นไม่นับ 37 38 39 40เดี๋ยวผมนับต่อครับว่าเท่าไหร่ <coughs> วันนี้ก็จะมานับใหม่ครับวันนั้น นับยังไม่เสร็จครับมันมืดก่อนก็เลยเปลี่ยนใจเดี๋ยวนับใหม่ครับเหมือนเดิมครับฝั่งนี้ไม่นับเพราะเป็นลงถั่ว พุ่มไว้ ฝั่งนี้ก็เป็นถั่วพุ่มครับเนี่ยเราจะเริ่มนับตั้งแต่ ทางเลี้ยวตรงนี้เลยครับไปสุดนู่นเลยครับ ว่าผมลงข้าวโพดไว้กี่หลุม ก็ตอนลงไม่ได้นับนะครับ <coughs> เริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานนับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะนับไปเรื่อยๆครับแต่คงไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายตอนท้ายๆอีกทีหนึ่งครับในนั้นมันจะยาว ลง แตงไว้ครับไม่นับเราไม่นับ นู่นครับ เนี่ยครับ จากต้นนี้ไปนู่น132แล้วก็ต่อจากสระนี้อีกครับ ขอบสระนี้เราไม่ได้ลง ขอบสระเราไม่ได้ลงอันนี้เรานับเฉพาะจำนวนหลุมนะครับไม่ได้นับจำนวนต้นเพราะหลุมหนึ่งอาจจะ3ต้น4ต้น2ต้นอย่างเงี้ยบางหลุมก็ต้นเดียวครับแล้วแต่มันจะติดครับ เนี่ยครับ ส่วนแยกมาข้างในนี่ ส่วนใหญ่ก็จะลงเป็นถั่วฝักยาวครับเอ้ยเป็นถั่วพุ่มครับถั่วพุ่ม <laughs> พูดผิดไปครับ ตรงแยกจากถนนมา เป็นคูเล็กๆเนี่ยครับก็จะลงเนี่ยครับ ถั่วพุ่มมั่งมี เริ่มมี ข้าวโพด132 133 134 135 136 137 138 139 140 41 42 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154ถึงตรงนี้154ครับแล้วก็ถอยหลังกลับอีก เดี๋ยวไปนับนู้นต่อ154นะครับจำไว้ ไอ้หลุมไหนไม่ติดเราก็ไม่นับครับ มาตรงนี้แล้วเดี๋ยวนับต่อบนถนนต่อ ปั่นจักรยานต่อครับ ต้นนี้ต้นที่200เอ้ย หลุมที่200เอาหญ้าเสียบไว้นี่ครับ จากนู่นมานี่200แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมนับต่อไปครับเนี่ยดีแยก ทุกแยกครับทุกกระแทนาลงหมดเลยครับ ครับช่วงนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เร่งสปีดเลยก็แล้วกันครับรวมได้ทั้งหมด620หลุมครับคอยดูผลงานต่อไปครับ620ต้นครับไม่รู้จะได้กี่ฟักกี่อัน แล้วก็จะโต ได้ให้กินหรือเปล่าคอยลุ้นกันต่อครับ แปลงนี้ที่เห็นนะครับ แล้วก็เตรียม เอามะละกอมาลงครับ วัดไว้แล้ว ได้แถวละ4ต้นแล้วก็ทางยาวมาได้15ต้นครับ ถ้ากะ ฝั่งนี้ก็จะได้60ต้นครับ ฝั่งโน้นอีก ฝั่งนู้นก็เท่ากันครับ60เป็น120ถ้าตรงกลางนี้อีก ประมาณทั้งหมดแล้วประมาณ150ต้นครับที่จะลงได้ครับแล้วก็เตรียมเดิน สายน้ำครับ แล้วก็วันนี้ก็ยังเอามานี่มาลงอีกครับ ที่เราไปเอาเนี่ยครับ ยางนา นี่ลง20ต้นครับ เนี่ยครับยางนา20ต้นแล้วก็ ยังมีแล้วก็มี มะม่วงเขียวใหญ่ครับตัวนี้เขียวใหญ่ ครับมาเดินเลาะสักหน่อย เพิ่งลงเสร็จเมื่อวานนะครับ อันนี้น้ำดอกไม้ ครับน้ำดอกไม้ ครับอันนี้ก็น้ำดอกไม้เหมือนกัน นะครับ ถัดมานี่ก็เป็นพยุงครับพยุงก็เราก็เอามาลง20ต้นเหมือนกันครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงครับมะฮอกกานีกับสัก อย่างละนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยลงครับลงยังไม่หมด โน่นอีก